เอ้า ทุกคนเจอไหม ท่านฤาษีกับใครวะ เอ้าองครักษ์เอกนี่ว่าทุกคน
เฮ้ย ที่นี่มันป่าที่ค่อนข้างอันตรายนะ
อ๋อครับ พอดีว่าผมเห็นป่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ครับ
เจ้ามาคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวหรือไงล่ะไอ้หนู
<laughs> มันก็
นี่แหละไอ้น้องเดินทางมาคนเดียว เจออะไรบ้างไหม
ตอนผมเดินมาผมก็ยังไม่เจออะไรครับท่านฤาษีครับ
เจ้าเอก ที่เจ้ามากับข้า เจ้าเห็นอะไรบ้างไหมระหว่างทางที่เราเดินกันมาน่ะ
ท่านฤาษี แต่คำสาปที่น้าข้าทำไว้ ใครที่ถอนได้ ต้องมีอันเป็นไปครับอาจารย์
อาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ ท่านฤาษี
มันก็
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเข้าไปในป่านะ ซึ่งผมเองเนี่ย จะเข้าไปเดินป่า ชมธรรมชาตินะ ไม่ได้มี เรื่องอะไรให้ผมทุกข์ใจที่ผมต้องมานั่งเข้าป่าเครียดแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกดีมากๆที่ได้รู้ความจริง นะ และอีกอย่างผมได้ไปเคลียร์ใจกับ สาวลับแลคนนั้นแล้วนะ แต่ ทุกคน สาวลับแลคนนั้นเนี่ย หลังจากที่ผมได้ไปเจอเขาเนี่ย เขาก็มีอาการแปลกๆ เหมือนไม่ใช่คนเดิมที่ผมเคยเจอครั้งก่อนนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เสียงรบกวนเต็มไปหมด ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินเข้ามาได้พักใหญ่ๆละก็เลยมานั่งเปิดคลิปนะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าที่ตรงนี้เนี่ย ยุงเยอะมากเลยนะ ที่เห็นผมขยับยุกยิกยุกยิกนี่ไม่ใช่เพราะ อะไรนะเพราะยุงอย่างเดียวเลย ยุงเยอะมาก ทุกคนก็วันนี้คงจะไม่มีอะไรให้ ต้องมานั่งคิดมาก ต้องมานั่ง เสียใจแล้วนะ ส่วนเรื่องน้องจำปาเนี่ยก็ รู้ความจริงหมด ผมก็คุยกับน้องจำปาไปละ เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไปทุกคนครับ เดี๋ยวเริ่มเดินทางต่อกันเลย ที่ผมมานั่งเปิดคลิปเนี่ยก็เพราะว่าผมก็เหนื่อย ผมก็เลยมานั่งเปิดคลิปนะ ไปเดี๋ยวเดินทางกัน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปเดินทางกันไปหาที่ตั้งแคมป์นั่งพักชมธรรมชาติสวยๆกันดีกว่านะ ไปครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เดินออกมาจากจุดตรงนั้นแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ได้ยินเสียงลมเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะทุกคน และอีกอย่างฝนไม่ตกแล้วนะทุกคนช่วงนี้ ก็เดินเข้าป่าแบบไม่ต้องกลัวอะไรละ ฝนก็ไม่ตกนะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ผมไม่รู้ว่าใช่เสียงลมหรือเสียงผึ้งย้ายรังหรือเปล่า แต่เสียงมันดังมากเหมือนลมพัดเลยนะ นี่ธรรมชาติรอบๆผมนะตอนนี้ สวยงามเขียวขจีไปหมดเลยนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ประมาทนะทุกคนในการเข้าป่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่มีเรื่องให้คิดมากไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วแต่ผมก็ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คืออาวุธติดตัวมานะทุกคน ผมเองก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะนะทุกคน เตรียมแค่เปลแค่นั้นนะทุกคน เพื่อจะผูกเปลนอนและอาหารเนี่ยผมสามารถหาได้ในป่านะ ที่เอามาก็คือมีเพียงข้าวสารนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ลมพัดแรงมากทุกคนใช่ไหม อากาศดีด้วยนะทุกคน ค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้ใบไผ่ก็ปลิวไปตามสายลมนะทุกคน อย่างว่าเราอยู่บนภูเขาเนี่ยลมมันก็จะพัดแรงพัดถึงนะตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดถึงน้องจำปาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มจะอยู่ได้ละ แต่ก็มีบางช่วงนะที่ผมอาจแบบเผลอๆคิดอะไรไปผมไปคิดถึงน้องจำปาเฉยเลยทุกคน ผมพยายามไม่ให้คิดถึงแต่ก็ทำไม่ได้นะทุกคน คนเคยรักกันนะทุกคน มันก็จะให้ตัดขาดกันแบบไปอย่างรวดเร็วมันก็ไม่ใช่ เดี๋ยว ถ้าผม มีเวลาว่างกว่านี้นะ ผมจะ ไปหา แม่จำปีนะซึ่งเคย รับเลี้ยงน้องจำปาแบบลูกแท้ๆนะก็ ผมเองไม่ได้ไปหาเขานานละ จะเอาของเนี่ยไปให้เขาลองกิน ดูบ้างนะของติดไม้ติดมือไปฝากเขา ยุงยังตามไม่เลิกเลยนะทุกคนที่ตรงนี้ ยุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ธรรมชาติ รอบๆผมตอนนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ดงไผ่ละ ผมจะเดินลงไปทางนี้ดูนะ ไปหาที่พักที่ตั้งแคมป์ ที่ใหม่ๆดูบ้างนะ ทุกคน เสียงอะไรไม่รู้ ไม้หักหรือเปล่ามาจากข้างหน้านู่นน่ะกิ่งไม้แห้งๆอะนะแล้วมันก็ ล้มมา จากข้างหน้านู่นนะ เสียงชัดมากเลยสักครู่เนี่ย เนี่ยเสียงมาจากเนี่ยทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยเสียงลมมันนะ ผมเดินไปตามทางนี้นะทุกคน ก็อาจจะ พูดบ้างไม่พูดบ้างต้องขออภัยนะครับทุกคน ลมมาค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนฟังเนี่ย พระทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปทางนี้ดีกว่า เนี่ย เพราะว่าผมเห็นจากสภาพต้นไม้ข้างในนั้นแล้วนะที่อาจจะโล่งก็ได้ทุกคน ไป เดี๋ยวขอเดินเข้าไปข้างในดีกว่านะ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในบริเวณที่ผม แพนให้ดูแล้วนะแต่กว่าจะเข้ามาได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆผมนะตอนที่ผม ก่อนจะเข้ามาถึงเนี่ย ที่ผมบอกว่าจะเจอต้นไม้ใหญ่ๆนะมีหลายต้นเลยทุกคนเจอไหมเนี่ย น่าสร้างมากเลยนะที่พักที่ห้างเนี่ยแต่ มันก็ หาพวก ไม้ลำบากนะไม้ที่ต่อคานเนี่ย ไม่อยากจะตัดไม้ทำลายป่าที่นี่นะ ทุกคนเจอไหม ต้นไม้มันอยู่ใกล้กันมากเลย แต่มันก็ไม่มีน้ำไหลผ่านเลยนะ ที่บริเวณนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ข้างในเนี่ยผมรู้สึกว่าร่มรื่นร่มเย็นสบายใจมากเลยนะได้มาอยู่ข้างในเนี่ย ต่างจากอยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่นี้มากเลย มาอยู่ในเนี้ยร่มเย็นมากเลย หรือที่ตรงนี้เนี่ย จะเคยเป็นที่ของใครมาก่อนหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมเข้ามาในนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันร่มเย็นสบายใจมากเลย บรรยากาศรอบๆผมตอนนี้ เต็มไปด้วย บรรยากาศธรรมชาติที่เขียวสมบูรณ์นะทุกคน เจอไหม เป็นอะไรที่ดีมากเลยและลมก็พัดมาถึงเข้ามาถึงในนี้ตลอดเลยนะทุกคน เย็นสดชื่นเย็นสบายนะทุกคน ต้นไม้ใหญ่ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ผมคิดว่าต้นข้าวโพดนะ ลักษณะ เหมือนข้าวโพดมาก ไปทุกคน เดินทางกันต่อดีกว่าเรื่อยๆเลยยาวๆไปเลยนะ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเจออะไรสักอย่างเข้าให้แล้วนะตอนนี้ เหมือนจะเป็นร่องน้ำเก่าหรือเปล่าทุกคน เนี่ย เจอไหม ร่องน้ำเก่านะเนี่ยดูจากสภาพหินเนี่ยใช่เลยนะร่องน้ำเก่า ผมว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มีน้ำไหลผ่านเส้นนี้มานะ ไปทุกคนเดี๋ยว เดินทางต่อดีกว่านะ ไม่เป็นการเสียเวลาละขอรีบเดินทางต่อไปหาที่มันดี และร่มเย็นแบบนี้อีกสักที่หนึ่งถ้า มันไม่มีแล้วผมก็จะกลับมาจุดตรงนี้จุดเดิมนะทุกคน ไป เพราะว่าที่ตรงนี้ผมดูแล้วนะ ร่มเย็นและลมพัดมาตลอดเลยทุกคน มันเป็น ที่ที่สมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะทุกคน ไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ เดิน มาข้างบนต่อแล้วนะแต่ผมเนี่ย รู้สึกว่า เหมือนจะ ป่าค่อนข้างรกไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะ รกไปหมดเลยนะทุกคน หาทางไปไม่เจอเลยนะ ไม่เป็นไรทุกคนถ้ามันไปไม่ได้เนี่ย ผมเองก็จะกลับไปจุดเดิมนะ จุดที่ ผมคิดว่าจุดนั้นคงจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะ และอีกอย่างเนี่ยเผื่อไปแบบเนี้ย รกๆอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีแตนตัวเหลืองๆ ก็ได้ผมเองก็เคยเจอแบบนี้มาหลายครั้งนะที่เป็นป่ารกๆแบบนี้แล้วเดินไปเนี่ยจู่ๆมันก็ ต่อยผมเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปอยู่ตรงที่เดิมก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมเองก็ขึ้นมาได้ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวขอลงไปให้ถึงจุดตรงนั้นก่อนจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ไปทุกคน ลงไปข้างล่างกัน มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินลงมาถึงจุดที่ผมเจอจุดแรกละเดี๋ยวผมจะขอทำการ นั่งพักตั้งแคมป์ตรงนี้นะ นี่ทุกคน เจอไหม ตรงนี้เลยที่ผมบอกเนี่ย มันเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์สุดละ เฮ้ยทุกคน เสียงอะไรวะ เอ้า ทุกคนเจอไหม ท่านฤาษีกับใครวะ เอ้าองครักษ์เอกนี่ว่าทุกคน
ท่านฤาษีครับ มี คนมา ชายกิจ
ท่านฤาษีครับสวัสดีครับ
เจ้าจะไปไหน
ทุกคนองครักษ์เอกนะ
เจ้ามาได้ไงล่ะ
อ๋อ ท่านครับพอดีว่าผมเนี่ยกำลังจะมาตั้งแคมป์หาที่พักตรงนี้ครับ
ตั้งแคมป์ที่นี่หรือ
ใช่ครับเพราะว่าผมเห็นที่เนี่ย
ได้ไง ที่นี่มันป่าที่ค่อนข้างอันตรายนะ
อ๋อครับพอดีว่าผมเห็นป่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ครับ
เจ้ามาคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวหรือไงล่ะไอ้หนู
<laughs> มันก็ ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวครับแต่ อยากให้มาเจออะไรแบบนี้อยากได้มาเจออะไรแบบนี้บ้างครับ
เจ้าแปลกๆนะ ของแปลกๆนะ
ครับ
มานั่งคุยกับข้าก่อนสิไอ้หนู
ได้ครับ ก็ต้อง
เอก เจ้ารู้จักกับชายผู้นี้ไหมล่ะ
ข้ารู้จักครับท่านฤาษี ชายผู้นี้ เป็นคนที่ช่วยเหลือข้าไว้ด้วยครับท่าน
อ้าวโลกมันกลมจริงๆแต่มาเจอกันที่นี่นะ
ทุกคนผมขออนุญาตฟังกิ่งไม้ตรงนี้สักครู่นะ
ชายกิจแล้วเจ้าเข้ามาได้ยังไง
อ๋อ ดีผมก็เดินตามป่ามาเรื่อยๆครับผมไม่คิดว่าจะมาเจอองครักษ์เอกอยู่ที่นี่ด้วยครับ
นั่งสมาธิอยู่ที่วัดร้าง ท่านฤาษีเข้ามาหาข้า
อืม
และชวนข้าเข้ามาทำสมาธิในป่ากับเขา
ครับ
ข้าก็เลยได้ร่วมสมาธิกับท่านฤาษีเป็นบุญมาก เมื่อกี้เขากำลังทำพิธีข้า
ที่
เจ้ามาพอดี
กำลังดำเนินการไอ้น้องคนนี้ไม่น่ามาขัดเลยนะ
ครับท่านฤาษี
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องกันเลย มาคุยกับไอ้หนูคนนี้ก่อนไหมล่ะ
ต้องขออภัย ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านฤาษี
ไหนๆก็มาแล้ว มานั่งทำพิธีด้วยกันไหมล่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
แข็งแรงอยู่นะ ทางมาคนเดียว
ก็
เจออะไรบ้างไหม
ตอนผมเดินมาผมก็ยังไม่เจออะไรครับท่านฤาษีครับ
เจ้าเอก
ครับ
ที่เจ้ามากับข้าเจ้าเห็นอะไรบ้างไหมระหว่างทางที่เราเดินกันมาน่ะ
ก็มีเป็นพวกวิญญาณต่างๆครับท่านฤาษี
อืม
วิญญาณ
อืม
คนแก่ ผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมด ที่นี่ มีแต่สิ่งที่น่ากลัวครับอาจารย์
แสดงว่าเจ้าจะเริ่มเข้าถึงเรื่องของ สิ่ง ที่มองไม่เห็นนะ
มีแต่วิญญาณที่รอส่วนบุญ ไม่มีญาติพี่น้องทำบุญให้พวกเขา
จริง
ข้าเลยทำสมาธิกับท่านฤาษีเพื่อแผ่ส่วนบุญให้พวกเขาได้ไปเกิด
จริงนะองครักษ์เอกที่เจ้าคิดได้คิดแบบนี้
เจ้าเองนี่นะ รู้หมดทุกอย่างว่าทำอะไรมาบ้าง
อืมครับท่านฤาษี
แต่ข้าเชื่อว่า คนเรามันต้องมีทั้งด้านดีและไม่ดี เอ๊ะ คิดได้หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่อีกเรื่องนะ
ครับท่านฤาษี
เจ้าข้าก็รู้ว่าเจ้าทำผิดอะไรมาบ้างชายกิจ
ครับ ทุกคนฤาษีรู้ทุกอย่างเลยนะรวมถึงองครักษ์เอกด้วยทุกคนที่ ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรไว้บ้างนะ
ข้าเองก็เคยหลงผิดมาก่อนตอนที่ข้ายังหนุ่มๆนะ
ชายกิจ
อืมครับ
ไปโน่นไปเรื่องของ สิ่งไม่ดีแต่สุดท้ายแล้ว ข้าก็กลับมายังเส้นทางที่ข้าควรจะเป็น มาไหนเจ้าก็มาแล้ว มานั่งทำพิธีข้าจับข้าไว้
ขออนุญาตนะครับท่าน
พร้อมกันไหม เจ้าเอก
คนเดี๋ยวผม
พร้อมกับอาจารย์
ขอทำสมาธิกับท่านฤาษีสักครู่นะครับ
หลับตาภาวนาจิต ไม่เดือดเลย พอแล้วโอ้
ชายกิจเจ้าเห็นไหม ระหว่างที่ท่านฤาษีทำพิธี ลมแรงมาก
ผมรู้สึกได้เลยนะทุกคนตอนช่วง
แรงจริงๆ
หลับตาเนี่ยลมพัดมาค่อนข้างแรงนะ
ชายกิจ ท่านฤาษีบอกข้าว่า ท่าน เดินทางไปหาลุงเลี้ยงผี
อืม
ที่พวกเจ้านับถือ
ครับ
ท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับภรรยาเจ้า ท่านจะไปล้างคำสาปให้พวกเจ้าร่วมมือกับลุงฤาษี
ครับครับต้อง
ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
ขอบคุณท่านมากๆเลยครับท่านฤาษี
ข้าก็สงสารนะ แม่สาวคนนั้นที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ ข้าไม่อยากเห็นใครต้องเดือดร้อนเพราะสิ่งชั่วร้าย
ครับ
เดี๋ยวข้าจะพยายามช่วยให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
เท่าที่ข้าทำได้
ท่านฤาษีแต่คำสาปที่น้าข้าทำไว้ ใครที่ถอนได้ ต้องมีอันเป็นไปครับอาจารย์
อาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ ท่านฤาษี
มันก็ต้องลองดูกันสักตั้งแล้ววะ รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาดูกันว่าข้ากับคำสาปบ้าๆของไอ้ ผู้นำชั่วคนนั้น ใครจะอยู่กันแน่ใครจะไปกันแน่มาดูกัน
ครับ
เออเจ้าจะกลับหรือยัง
เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ แน่ๆผมอาจจะ ขอพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วค่อยเดินทาง
ตามสบายเดี๋ยวข้ากับเจ้าเอก
กลับครับ
จะนั่งสมาธิอีกแป๊บแล้วก็จะไปกันต่อ
ต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับที่ได้ผมได้เจอท่านแสดงออกมาให้ผมเห็น
แสดงอิทธิฤทธิ์
ครับ
เจ้าหลบไปก่อนเลย ข้าจะทำสมาธิอย่ารบกวนพวกข้าละ
ครับ ครับท่านครับกราบลานะครับท่าน
ขอบใจมากชายกิจ
ครับ
เจ้าเอกจะพร้อมไหม
พร้อมครับอาจารย์
ทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยผมต้องงดใช้เสียงสักครู่นะเพราะว่า ท่านฤาษีกับองครักษ์เอกเนี่ยกำลังจะเข้าพิธีการทำสมาธิแล้วนะครับก็ ใครที่
เจ้ายังไม่ไปอีกเหรอชายกิจ
ครับท่านเดี๋ยวผมกำลังจะไปแล้วครับ
ข้าจะทำสมาธิข้าไม่อยากให้มีเสียงใดๆทั้งนั้น
ครับทุกคนไว้พบกัน ครับทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนเจริญเจริญนะครับทุกคนสาธุสาธุนะครับไป ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน